แค่ขอมีเธอข้างกัน เท่านี้ก็ไม่ต้องการ
ตอนนี้คุณก็กลายเป็นคนน่าสงสารแล้ว แล้ว หลังจากนี้คุณจะเอายังไงต่อ
มาถามเลยตอนนี้เนี่ยเหนือ
ก็ผมอยากรู้ว่า พี่ลม ตอบเหนือก่อน นะ
พอรู้ว่าผมแพ้ทางคำว่าพี่เนี่ยเล่นบ่อยเลยนะ
พี่ลมชอบอะก็พูดมาตรงๆ
โอเคโอเคก็ได้ ก็ในเมื่อตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นผู้ชาย ที่ถูกทิ้งน่าสงสาร เข็ดจากผู้หญิงแล้ว แล้วก็มีคุณ คนจัดงาน เข้ามาเป็นเพื่อนผม คอยปลอบโยน แล้วก็ ทำให้ผมเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง บทเนี้ย ผ่านไหม
คนเจ้าแผนการ
ว่าเขาเปิดทางให้ผมขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสิ เพียงแต่ว่าเรื่องเนี้ย อาจจะเป็นละครยาว
<laughs> ยาวแล้วไง ผมก็บอกคุณไปแล้วนี่ว่าผมก็อยู่ข้างคุณตลอดนั่นแหละ แล้วนี่คุณรู้ไหมว่าเจ๊อิมเรียกคุณว่าอะไร คนตอแหล <laughs> แต่ทำไงได้อะ ผมก็ตกบ่วงไปกับคุณแล้วนี่
เหนือ
ว่าไงครับ
แทนตัวเองว่าเหนือให้ผมฟังหน่อย
ได้สิครับ พี่ลม
งั้นตอนเนี้ย ผมต่อได้แล้วใช่ไหม
แล้ว เหนือห้ามพี่ลมตอนไหนอะ พี่ลมตื่นเร็วพี่ลม พี่ลมตื่นมาดูนี่เร็ว พี่ลม จะกระจี้พี่ลมอย่าเล่นที่คอดิ พี่ลม นี่แกล้งหลับเหรอ
พี่หลับจริงแห้งยังไงเนี่ย
แล้วนี่ละเมออยู่หรือไงฮะ
อืม พี่ละเมออยู่
พี่ลม นี่ไงจะอ้อนให้เหนือจูบเหรอ ฟันก็ยังไม่ได้แปรง
ไม่เดี๋ยวนี้ใจร้ายกับพี่จังอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ลวนลามเหนือเก่งจัง เร็วพี่ลมรีบลุกขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ไปกินข้าวกันเร็ว
โอ้ ย ไม่จูบพี่จริงเหรอ อืม
ฝันไปเถอะ <laughs> เร็ว
อืม พี่อาบน้ำแล้ว
แล้ว
แปรงฟันแล้วด้วย
ก็แล้ว พอใจยังครับ
ยัง
โอ๊ย ปล่อยได้แล้ว ตัวก็โตเกะกะ โอ๊ย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ก็ที่เหนือไปปลุกพี่ตอนเช้าไง เมื่อเช้าอ่ะเหนือลงไปเอาพัสดุมา พี่เปิดดูดิ
เฮ้ย
ถึงหวากับลินจะโทรมาบอกแล้วอ่ะ แต่พอเห็นแบบเนี้ย ก็อดยิ้มไม่ได้เลยนะพี่ลม
ถ้าเราได้ไปร่วมงานก็คงดีเนอะ
เหนือคุยกับลีนแล้ว เขาเข้าใจนะ พี่เองก็เล่นเป็นคนถูกทิ้งอยู่ ส่วนเหนือก็ลาไม่ได้แล้วอ่ะ แต่คืนนั้นอ่ะพี่ก็โทรไปอวยพรเขาก่อนคนแรกเลยนะ
อือ
เออตอนนี้พี่ก็โทรไปหาเขาสิเขาจะได้รู้ไงว่าเราได้ของขวัญแล้วอ่ะ
อืม ตอนนี้เนี่ยที่นั่นยังมืดอยู่เลยค่อยโทรก็ได้ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากแต่งบ้างนะ
กับใครอ่ะ <laughs> ล้อเล่นน่ะ ไว้เดี๋ยวเหนือเนี่ย จะเป็นคนขอพี่เอง
อย่าเชียวนะ ยังไงคนขอแต่งงานอ่ะต้องเป็นพี่ห้ามเด็ดขาด
พูดเหมือนแต่งได้อ่ะ
พี่ก็หวังว่าจะมีวันนั้นนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเหนือเนี่ย จะเป็นคนรอเป็นเพื่อนพี่ลมเองโอเคไหม เฮ้ยข้าวต้มเหนือ โอ้ย โอ้ยไหม้หมดเลยอ่ะ
พี่ว่าเราโทรสั่งอาหารดีไหม
เวลาแบบนี้พี่ต้องพูดว่าเดี๋ยวพี่ทำเองสิ
ก็พี่เป็นคนยอมรับความจริง
ลม วันหยุดอย่างเงี้ยจะไปไหนลูก
ไปหาคุณเหนือครับ
อีกแล้วเหรอ ทำไมพักนี้เจอคุณเหนือบ่อยจัง
อืม ก็ผมอยู่กับเขาแล้วสบายใจครับ แม่จะห้ามไม่ให้ผมคบกับเขาเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก แค่แม่เห็นลูกสบายใจอ่ะ แม่ก็โล่งใจแล้วล่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปนะครับ
เดี๋ยวก่อนลม ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตาม อย่าหายไปเหมือนหวานนะ
ทำไมเหรอครับ
แม่อาจจะทำใจยอมรับอะไรยาก แต่ลูกรู้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่แม่กลัวที่สุดคือการเสียลูกไป
ผมไม่หายไปไหนหรอกครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ
โอเค รีบไปเจอคุณเหนือได้ละเขารอแย่แล้วล่ะ